สวัสดีค่ะ ห่อหมกหมูนะคะ เครื่องปรุงหมูบด แล้วก็ใส่ไข่ไก่2ฟองนะคะ พริกแกง3ขีด แล้วก็จุดเด่นที่สำคัญใส่นมรอยัลมิกซ์ด้วยนะคะ ระหว่างคนนะคะ เติมกะทิไปนะคะ เติมกะทิแล้วก็คนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ ประโยชน์ของนมรอยัลมิกซ์ ป้องกันความเครียด พัฒนาระบบสมอง ระบบประสาท ช่วยถนอมผิวพรรณ ป้องกันการหดตัวของสมองในคนชรา ป้องกันการหลงลืม เติมรอยัลมิกซ์เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ใบมะกรูดและคนต่อไป นำเข้านึ่งนะคะ ตอนนี้สุกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของครูนันด้วยนะคะ